ในสมัยที่หนังฮ่องกงยังเป็นที่นิยมนะครับ ก็สมัยนั้นผมเด็กๆนะครับ ก็ชอบไปดูหนังฮ่องกงในโรงนะครับ แล้วก็ มันจะมี ลีลาการแสดงต่างๆนะครับ ของตัวแสดงในหนังฮ่องกงนะครับ ที่เป็นที่น่าจดจำนะครับ ในฉากต่างๆ หลายๆฉากนะครับ ซึ่ง หลายฉากนะครับ ผมสมัยเด็กนะครับ ผมชอบจำเอามาเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็มันจะเป็นลีลาเท่ๆหรือว่าสนุกๆนะครับ ที่อยู่ในหนังนะครับ ผมซึ่งหนังฮ่องกงส่วนใหญ่เขาจะมีไอเดียตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ ผมก็ มีหลายเรื่องเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังที่เราชื่นชอบกันนะครับ ผมหลายๆเรื่องเลยนะครับ ผม คลิปนี้ก็จะมานำเสนอ 6 ลีลาเท่ๆนะครับ หรือว่าสนุกๆที่ผมกับเพื่อนจำมาจากหนังฮ่องกงนะครับ แล้วเอาไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ ท่าผีกระโดดนะครับ หรือผีกองกอยกระโดดนะครับ ท่าทางตรงนี้มาจากหนังเรื่องผีกัดจะกัดตอบนะครับพ.ศ. 2528 นะครับ ซึ่ง เวลาผีกองกอยนะครับ เวลามันจะกระโดดก็จะยื่นมือมาข้างหน้านะครับ แล้วก็จะกระโดดมาข้างหน้านะครับ แล้วก็จะร้องเสียงว่ากอยกอยกอยนะครับ ผมก็จะจำตัวนี้นะครับเอาไปเล่นนะครับ เวลาเล่น ไล่จับกันนะครับ คนหนึ่งแสดงเป็นอาจารย์ผีอาจารย์ปราบผีนะครับอีกคนหนึ่งก็แสดงเป็นผีนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็ใครได้แสดงเป็นผีก็จะกระโดดกอยกอยกอยอย่างนี้นะครับ ยืนมาข้างหน้า ก็สมัยเด็กก็สนุกดีนะครับ เลียนแบบหนังผีจีนนะครับ อย่างที่สองนะครับ ไม่ใช่ลีลาหรือว่า แอคชั่นอะไรนะครับ แต่เป็นเขาเรียกว่ามาด ในการแสดงของตัวแสดงละครหนึ่งตัวหนึ่งในหนังเรื่องโหดเร็วดีภาคหนึ่งนะครับปีพ.ศ. 2529 นะครับ ก็คือ ตัวแสดง ตัวละครชื่ออามานะครับ ที่แสดงโดยโจรฟ้านะครับ ซึ่ง เวลาเขาเล่นในเรื่องนี้นะครับ เขาจะมีท่าอยู่ท่าหนึ่งก็คือท่านั่งคาบไม้ขีดนะครับ เวลาทำอะไรต่างๆนานาเสร็จแล้วก็จะคาบไม้ขีดนะครับ ไม่รู้จะคาบไปทำไมนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วผมว่าตอนนั้นมันว่าเท่ดีคาบไม้ขีดแล้วยังดูเท่นะครับพอผมดูเสร็จผมก็มาคาบไม้ขีดกับเพื่อนนะครับคาบทั้งวันแหละครับคาบไปไม่รู้คาบทำไมนะครับ แต่ว่ารู้สึกดีนะครับ เวลาที่คาบรู้สึกว่าเราได้เป็นเสี่ยวมาในหนังเรื่องโหดเร็วดีนะครับผม อย่างที่3นะครับ เป็นฉากจำฉากหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในหนังเรื่องโหดเร็วดีภาค2นะครับ เป็นฉากยิงปืนโดยโจรฟ้านะครับ ซึ่งเป็นฉากที่โจรฟ้าใช้ปืน2มือนะครับ แล้วก็นอนลงไปที่บันไดนะครับแล้วลากตัวเองลงมาตรงบันไดเนี่ยฮะ แล้วก็ค่อยๆถลายตัวเองนะครับ ยิงปืน2มือนะครับ แล้วก็ถลายตัวเองลงมาที่บันไดนะครับ ซึ่งเป็นฉากจำของผมนะครับ ผมดูหนังเรื่องนี้ในโรงนะครับ กับเพื่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอามาทำตามนะครับ เป็นฉากที่ผมว่ามันเป็นฉากที่เท่มากนะครับ ในการถลายตัวเองลงมาที่บันไดนะครับ แล้วก็ยิงปืนไปด้วยนะครับ แหมเท่จริงๆนะครับ ผมเนี่ยเอาไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านนะครับ ตอนนั้นก็หลังยอกไปรอบนึงนะครับ เพราะว่าถลายลงไม่ได้ดูความปลอดภัยนะครับ ก็เอาตัวลากลงมาจากบันไดบ้านนะครับ เกือบแย่เหมือนกันนะครับผม อย่างที่4เนี่ยมันมาจากหนังเรื่องคนตัดคนภาคหนึ่งนะครับ ในปีพ.ศ. 2532 นะครับก็ มันมีลีลาในการ ที่อยู่ในหนังนะครับก็ลีลาในการเขย่าลูกเต๋านะครับซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับผมจำในหนังมานะครับแล้วก็มาฝึกเล่นกับเพื่อนนะครับที่บ้านนะครับผมก็จริงๆก็ไม่ได้มาเล่นการพนันอะไรนะครับเพียงแต่ว่าผมชอบในการที่ พยายามจะเอาลูกเต๋านะครับขึ้นไปในถ้วยโดยที่คว่ำถ้วยลงไปนะครับแล้วก็เขย่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วลูกเต๋าก็ขึ้นไปที่อยู่ในถ้วยนะครับเขย่าได้นะครับผมตอนนั้นก็แปลกใจเหมือนกันครับว่าเขาทำได้ยังไงนะครับแต่ว่าพอมาหัดเล่นจริงๆนะครับก็มันก็สามารถทำได้นะครับก็เอาไว้เล่นสนุกๆกับเพื่อนนะครับตอนนั้นนะครับผม อย่างที่5นะครับมันจะมาจากฉากหนึ่งในหนังเรื่องต้นตระกูลโหดนะครับในพ.ศ. 2530 นะครับเป็นฉากที่โจรฟ้ากำลังนั่งคุยโทรศัพท์เนี่ยครับแล้วก็นี่ฮะกลิ้งนิ้วกลิ้งเหรียญบนนิ้วอย่างนี้นะครับ ก็คือผมเนี่ย เห็นแล้วผมรู้สึกว่าโจรฟ้ามันกลิ้งแล้วเท่ดีเว้ยผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวดูหนังเสร็จจะเอาหาเหรียญนะครับมากลิ้งใส่นิ้วดูนะครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับเนี่ยฮะ ก็ตอนแรกก็ทำไม่ค่อยได้นะครับแต่พอฝึกไปนานๆนานๆเข้าก็เริ่มทำได้บ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีนะครับเอาไปเล่นกับเพื่อนนะครับดูซิว่าใครจะทำได้ก่อนกันนะครับผม อย่างที่6นะครับมันจะมาจากฉากหนึ่งในหนังเรื่องใหญ่สมเกิดนะครับในปีพ.ศ. 2529 นะครับ เป็นตอนที่เฉินหลงบุกเข้าไปในถ้ำนะครับแล้วก็จะมีฉากหนึ่งซึ่งเฉินหลงคุยกับตัวร้ายนะครับแล้วก็เอาหมากฝรั่งนะครับวางบนมือนะครับ นั้นก็ ตบมือนะครับเพื่อดีดให้หมากฝรั่งกระเด็นเข้าปากไปนะครับแล้วก็เคี้ยวหมากฝรั่งนะครับเป็นการกินหมากฝรั่งด้วยลีลาเท่ๆแบบเฉินหลงนะครับก็ไม่ทราบว่าจะ กินให้มันง่ายกว่านี้ก็ไม่ทำนะครับกินให้มันยากเปล่าๆนะครับผมเลยต้อง เสียเวลายากต้องไปฝึกทำตามนะครับก็อยากจะเท่เหมือนเฉินหลงนะครับก็เลยไปฝึกที่บ้านนะครับกับเพื่อนนะครับกว่าจะได้ก็นานเหมือนกันนะครับกว่าจะทำได้นะครับตอนแรกก็กระเด็นไม่เข้าปากแล้วครับเข้าจมูกเข้าตาเข้าหู <laughs> ไปหมดนะครับก็กว่าจะได้ก็นานเหมือนกันนะครับผม